สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนหมูจะมาแนะนำซีรีส์หวานละมุนอบอุ่นหัวใจเรื่องดั่งตะวันฉายฉานนะคะ เป็นซีรีส์แนวรักโรแมนติกชีวิตในเมืองจำนวน สามสิบหก ตอน ดัดแปลงจากนิยายชื่อเรื่องเดียวกัน สอง เล่มจบของผู้แต่งชื่อดังกู้ม่าน ผลิตโดยเทนเซ็นกำกับโดยเฉินโจเฟย นักแสดงนำได้ซ่งเหว่ยหลงมารับบทหลินหวี่เซินประกบคู่กับจ้าวจินม่ายรับบทเนี่ยซีกวง พร้อมทัพนักแสดงอีกคับข้างอาทิหลินหยี่หลุนรับบทเจียงผิง ไล่เหวยหมิงรับบทเจียงชุย ไปปิงเขอรับบทเย่หลง ฟ่านซือหรานรับบทอินเจีย โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะบอกเล่าเรื่องราวความรักโรแมนติกของหลินหวี่เซินนะคะและเนี่ยซีกวงโดยถ่ายทอดการเติบโตของเนี่ยซีกวงตั้งแต่เป็นนักศึกษาสาวผู้ร่าเริง จนเธอนั้นก้าวเข้าสู่ชีวิตวัยทำงาน ระหว่างที่เธอกำลังก้าวผ่านชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยสู่การทำงาน เธอนั้นได้เคยประสบกับความรักที่ไม่สมหวังกับจวงซุยชายหนุ่มรูปงามมากความสามารถแต่เย็นชา เมื่อเข้าสู่โลกของการทำงาน เธอได้พบกับหลินหวีเซินศัลยแพทย์ที่ผันตัวมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์ แม้ว่าหลินหวีเซินพระเอกจะเข้าใจเนี่ยซีกวางผิด แต่บุคลิกที่สดใสของเธอก็ทำให้เขาหลงเสน่ห์อย่างไม่อาจต้านทานได้ ความรักและการสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไขของหลินหวีเซินทำให้นางเอกละทิ้งความเสียใจในวัยเยาว์โอบกอดความรักที่เธอใฝ่ฝัน เธอเปลี่ยนจากความขี้เกียจและชีวิตสบายๆสู่การมุ่งมั่นสู่เป้าหมายทางอาชีพที่ชัดเจนในท้ายที่สุด เธอได้พบกับความรักมิตรภาพและการเติมเต็มความฝัน การเติบโตของตัวเอง โดยซีรีส์เรื่องดั่งตะวันฉายฉานได้นักแสดงนำซ่งเหว่ยหลง ซึ่งเขาก็มีซีรีส์สุดฮิตอย่างถักทอรักที่ปลายฝัน ประกบคู่กับนางเอกสาวดาวรุ่งมากฝีมือ จ้าวจินม่ายเธอก็มีซีรีส์สุดฮิตอย่างองค์หญิงใหญ่ เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์เนื้อหาเกี่ยวกับความรักความฝันและการเติบโต ที่จะเห็นชีวิตของคู่พระนางตั้งแต่วัยเรียน ค่อยๆเติบโตไปด้วยกันกับพวกเขา และได้กลับมาเจอกันในวัยทำงาน และได้รักกันลงเอยกันในที่สุด ใครที่ชอบแนวนี้ไปรอติดตามกันได้ ในซีรีส์เรื่องดั่งตะวันฉายฉานนะคะสำหรับวันนี้แอนหมูไปแล้วสวัสดีค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Muwan Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า